อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed No Limit กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานเลยนะสำหรับเกมนี้ไม่ได้แต่งรถในเกมนี้ให้ดูกันนานแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาแต่งรถในเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับรถที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถระดับ hypercar นะครับผมซึ่งรถ hypercar เนี่ยผมก็มีอยู่ไม่กี่คันนะครับผมแต่ว่ารถที่เราจะแต่งกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นคันสุดท้ายเลยนะครับ นี่จะเป็นคันนี้เลยนะเป็น Hennessey Venom เอฟ ไฟว์ ตัวแรงนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันแรงที่สุดในเกมหรือเปล่านะณปัจจุบันนี้นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะแรงที่สุดในเกมแหละนะครับเพราะว่ามันอยู่คันสุดท้ายเลยส่วนใหญ่คันท้ายๆเนี่ยจะแรงสุดนะครับผมในเกมนี้ แล้วก็เกม Need for Speed No Limit เนี่ยปกติถ้าผมจะมาแต่งรถให้ดูเนี่ยรถที่ผมจะเอามาแต่งเนี่ยส่วนใหญ่จะอัพดาวมาเต็มแล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ยังอัพดาวมาไม่เต็มนะครับจะสังเกตดาว state ของรถนะครับจะอยู่แค่ห้าดาวเท่านั้นเองนะครับเต็มแปดดาวนะครับปกติแล้วเนี่ยผมต้องอัพดาวให้เต็มก่อนเพราะว่าของแต่งต่างๆเนี่ยมันจะได้ปลดล็อกทุกอย่างนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยผมไปส่องดูแล้วของแต่งไม่มีนะพวกของแต่ง part แต่งต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะมีแต่ล้อแล้วก็ เรื่องของสีนะครับที่แต่งได้นะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องอัพดาวให้เต็มก่อนนะครับส่วนตัวรถนะครับ Hennessey Venom เอฟ ไฟว์ คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับคันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าในชีวิตจริงนะรถจริงมันได้ทำการส่งมอบหรือยังนะครับหลังจากที่เปิดตัวนะครับแต่ตอนเปิดตัวเนี่ยเขาโม้ไว้ว่าคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับในชีวิตจริงนะแต่ในเกมไม่ต้องพูดถึงครับถึงอยู่แล้วนะครับอัดในตัดไปทางตรงยาวผมขับได้ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยแปดสิบสบายๆเลยนะครับคันนี้ในเกมบอกเลยว่าโคตรแรงนะน่าจะเป็นคันที่แรงที่สุดใน ไอ ดี ผมแล้วนะครับคันนี้นะครับส่วนเรื่องเครื่องยนต์คันนี้ที่ผมอัพไว้ก็ยังอัพไม่เต็มนะตามที่เห็นเลยนะครับอ่าเครื่องยนต์เนี่ยผมอัพไปห้านะครับเทอร์โบนี่ก็ห้าดาวเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีฟ้าอยู่นะครับแล้วก็พวกเกียร์พวกนี้นะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับยังอัพไม่เต็มเท่าไหร่นะคันนี้ก็แรงโคตรอยู่แล้วนะห้าร้อยกว่าๆผมเดาว่าคันนี้ถ้าอัพเต็มแบบสุดๆเต็ม max เลยนะผมว่าน่าจะได้ขับได้หกร้อยกว่าเลยนะครับในเกมนี้นะ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะพวกของแต่งภายนอกต่างๆเนาะโอเคมาที่เอ่อ mod shop นะครับ อ่ะโอเคแล้วเราก็มาที่ hypercar นะครับ โอเคเลื่อนมาที่ เอฟ ไฟว์ ของเรานะครับอ่ามามาดูกันที่เรื่องของ part ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นส่วน part แต่งต่างๆนะครับอันนี้เป็นชิ้นแรกนะ body ก็คือพวกชุดโป่งชุดอะไรต่างๆนะแต่ว่าคันนี้ไม่มีครับผมไม่มีให้เลือกมีแต่ของเดิมนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็น headlight นะไฟหน้าก็ไม่มีให้เลือกเหมือนกันนะมีแต่ของเดิมให้ใส่นะครับนี่อันนี้เป็น hood นะฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีนะครับเปลี่ยนไม่ได้ front bumper ก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของเมนูล้อและล้อคันนี้สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกับคันอื่นๆเลยนะครับก็เอาเป็นล้ออันไหนดีอะ บี บี เอส ไหม นะครับแบบนี้ก็สวยนะแต่จะมันจะดูซิ่งกันไปหน่อยนะครับผมว่ารถสไตล์นี้ต้องแต่งแบบแนวเรียบๆหรูๆหน่อยนะครับมันเป็นสไตล์ hypercar เนาะ อันนี้เป็นล้อ Enkei เนาะอื ม ล้อไหนดี W Work W Work ผมว่าดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ หรือจะเป็นล้อพวกนี้ดีนะครับ พวกนี้ผมยังไม่ปลดล็อกเลยแต่ใช้ทองซื้อได้นะไม่เป็นไรเฮ้ยล้อนี้ก็สวยนะ สวยใช้ได้นะครับ แต่ผมว่ายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ อืมเอาเป็นล้อตัวไหนดีนะ จริงๆก็สวยๆหลายแบบนะ แต่ส่วนใหญ่ดูไม่ค่อยเข้ากับตัวรถเท่าไหร่วะ นะครับ ที่ผมมองว่าพอจะดูเข้ากับตัวรถเนี่ยก็จะมีของเอ่อ Rotiform นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ดูเข้าอยู่ดูสวยอยู่นะครับ เนี่ยหรือไม่ก็ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ดูสวยใช้ได้ แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่า ล้อเดิมของคันนี้สวยกว่านะครับ ผมว่าใส่เป็นล้อเดิมมาแล้วกันนะไม่เปลี่ยนนะครับเนี่ยผมว่าล้อเดิมอย่างนี้มันก็สวยอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่พวกรถระดับ hypercar เขาจะออกแบบล้อให้มันดูสวยดูลงตัวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ผมว่าสำหรับคันนี้ผมขอไม่เปลี่ยนล้อแล้วกันนะครับ พอไม่เปลี่ยนล้อปุ๊บแล้วกูจะเปลี่ยนอะไรได้อีกเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ยกระจกข้างก็ไม่มีให้เปลี่ยนนะ มีแต่ของเดิมของรถนะครับ อันนี้ก็อ่า roof scoop นะครับก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ด้านหลังนะครับ roof spoiler ก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับอ่า skirt เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนไม่ได้ และอันนี้ก็คืออะไร tail light นะไฟหลังก็เปลี่ยนไม่ได้นะ ไม่มีของแต่งให้ใส่เลยนะสปอยเลอร์ก็ไม่มีให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เรื่องของป้ายทะเบียนนะ ผมก็มีให้เลือกแค่ป้ายทะเบียนเดียวนะป้ายทะเบียนเดิมนะส่วนป้ายทะเบียนอื่นนี้ ผมยังไม่มีนะ มันต้องไปเล่น rank แรกมา ซึ่งมันก็โคตรจะยากเลยนะ rank เกมนี้ <laughs> นะครับผมก็เลยมีแค่ป้ายทะเบียนเดิมนะครับก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้คือท่อเสียนะครับก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะกลับมาที่เมนู body แล้วนะครับ ก็สรุปว่าในส่วนของชุดชิ้น part แต่งต่างๆ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับคันนี้มาที่ paint นะครับ เรื่องของสีรถนะครับ อันนี้พอจะเปลี่ยนได้อยู่นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบสีแดงเท่าไหร่นะครับคันนี้ อันนี้จะสีรถจะเป็นสีสีขาวนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นตัวลายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนนะ ผมจะเปลี่ยนตัวสีรถเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ คันนี้ผมอยากจะได้เป็นสไตล์สีแบบน้ำเงินขาวนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวรถเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ ตัวลายเนี่ยอาจจะเอาเป็นลายแบบสีออกขาวหรือออกน้ำเงินหน่อยนะครับ อืม เรื่องสีเนี่ยผมจะเอาเป็นสีน้ำเงิน เอาเป็นน้ำเงินแบบไหนดี น้ำเงิน gloss ดีไหมลองเลื่อนหาแป๊บนึง นี่ ผมว่าสีน้ำเงิน gloss มันดูจะ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ มันจะดูแบบเป็นน้ำเงินแบบน้ำเงินหม่นๆหน่อยอะนะครับ เออมีน้ำเงินอันนี้จะดูสว่างขึ้นมาหน่อยนะ แต่อันนี้จะออกฟ้าว่ะ นะครับ ไม่ค่อยน้ำเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะออกฟ้าแล้ว ถ้าน้ำเงินก็มีแบบน้ำเงินเข้มอย่างนี้ไปเลยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะดูแบบ ยังไม่ค่อยจี๊ดนะครับ เรามาดู metallic กันบ้างนะครับ metallic อ่าเอาเป็นน้ำเงินไหนดีนะครับ ไหนว่าน้ำเงินกูเลื่อนเลยแล้วยังเนี่ยนะครับนี่นี่ไงน้ำเงินเต็มเลย อันนี้จะออกฟ้านี่ครับ เออวันหรือเอาเป็นสีฟ้าดีวะ เฮ้ยสีน้ำเงินนี้ก็สวยนะครับ น้ำเงินแบบเข้มๆ แล้วก็ดูสว่างกำลังดีนะครับ ดูไม่มืดเกินไปนะ ผมว่าอันนี้ก็สวยนะหรือจะเอาฟ้านี้ดีวะ ฟ้านี้ก็สวยอะนะครับ เริ่มเลือกไม่ถูกแล้วนะครับ หรือจะเป็นน้ำเงินนี้ดี อันนี้ อันนี้จะออกน้ำเงินแบบเกือบม่วงเลยนะครับ เกือบจะม่วงเลย อันนี้จะออกม่วงแล้วนะครับ อืม Bright Fluorescent ด้วยนะครับ อันนี้จะออกสีฟ้าสว่างหน่อย แล้วก็มีน้ำเงินอันนี้จะออกเข้มหน่อยนะครับ เอาเป็นน้ำเงินไหนดี เฮ้ย น้ำเงินนี้โอเคเลยนะครับ เออกำลังดีกำลังดีเลยนะน้ำเงินนี้ เป็นน้ำเงินน้ำเงินสว่างหน่อยนะครับ แล้วก็โทนสีนี้ออกจะเกือบฟ้าแล้วนะครับ แต่ยังอยู่แบบ ผมยังถือว่ามันคือสีน้ำเงินอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเลือกลายให้มันเข้ากับสีน้ำเงินอันนี้ทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันเป็นลายสีแดงอยู่อาจจะดูแปลกๆนิดนึง ผมขอดูสีอื่นก่อนนะ เผื่อแบบมีสีอื่นที่ถูกใจกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นสี candy นะ หรือเอาเป็น candy ดีวะ candy ก็น่าจะสวยเหมือนกันหรือเปล่า นะครับ โอ้ นี่สีฟ้าแบบสว่างเลยนะครับ น้ำเงินนี้ล่ะ น้ำเงินนี้เข้มไปนะครับ มีแบบสีไล่เอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วยนะ อืม อันนี้เป็นสี matte นะ สีด้าน สีด้านก็ยังล็อกอยู่เนาะ ถ้าจะใช้ต้องจ่ายทองนะ ใช้ทองจ่าย สีด้านก็สวยนะ แต่ผมว่าสวยไม่เท่า metallic ว่ะ นะครับ อันนี้สี chrome โอ้ สี chrome ก็ใช้ได้นะ แต่ผมว่ามันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ สรุปผมว่าเอาเป็นสี metallic นี่แหละนะครับ เป็น metallic สี อ่า น้ำเงินออกจากฟ้านิดนึงนะ นี่สีนี้นะครับ เอาเป็นสีนี้ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ warp นะครับ ก็คือตัวลายนะครับ คันนี้ผมจะเอาเป็นลายแบบไหนดีอะเดี๋ยวดูลาย camo ดิ ลายฟางนะ ผมว่าไม่ค่อยเข้าอะไร <laughs> นะครับ ลายนี้คือลายอะไรเอ่ย อันนี้เป็นลายคาดนะครับ แต่จะคาดแบบไม่ตรงกลางนะ จะเอียงมาทางฝั่งนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ล่ะ ผมว่ายังไม่ได้ว่ะ ลายคาดผมว่าลายมันลายมันน้อยไปว่ะ มันดูเรียบไปนะครับ ลายนี้ล่ะนะครับ ลายนี้เป็นลายออกจุดๆเนาะ ลายจุดๆมันก็สวยนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบว่ะ นะครับ ออกดีกว่านะครับ แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะนะครับ อุ้ยลายนี้ก็สวยนะ เป็นสีน้ำเงินขาวนะครับเฮ้ยสวยว่ะ ใช้ได้นะใช้ได้นะครับ หรือเป็นลายอะไรดีวะ มาดูหมวดนี้กันบ้าง หมวดนี้ก็ ขอดูลายเป็นลายรังผึ้งดิอะรังผึ้งสีน้ำเงินขาวเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยนะครับ สวยไปอีกแบบเนาะ หรือจะเป็นน้ำเงินแบบนี้ไปเลย ดู อันนี้จะดูแบบดุๆหน่อยนะ โทนประมาณนี้ หรือจะเป็น tier สองดี สีออกดำๆไปเลย ดำๆก็สวยนี่ครับ อืม สีไหนดีมีให้เลือกเยอะเหลือเกินนะครับ หรือจะเป็นลายแบบกราฟิกสวยๆแบบนี้ไปเลยดีนะครับ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ โอ้โห ลายเต็มคันเลยนะครับ อืม เดี๋ยวขอดูเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ลายอะไรเอ่ย โอ้อันนี้ซื้อไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าต้องเล่นกิจกรรมแลกมา ลายตรงนี้มันบางอันก็ใช้ทองซื้อไม่ได้นะ มันต้องเล่นกิจกรรมเพื่อแลกออกมานะครับ อืม อันนี้คืออะไร เป็นลายแถบตรงกลางแบบนี้นะ อย่างนี้ก็สวยนะ แต่ผมว่า อืม เอาเป็นลายอะไรดีอะเลือกยากเหลือเกินคันนี้ ผมคิดว่า คันนี้แบบ ไหนๆมันก็แบบวิ่งได้ห้าร้อยกว่าแล้วคือแบบมันเป็นรถที่ทรงพลังมากอะผมอยากได้ลายที่แบบ มันดูแบบปราดเปรียวรวดเร็วอะนะครับผมเอาเป็นลายอะไรดี นี่ครับเอ้ยนี่ไง Lightning เนี่ยสายฟ้าไปเลย เออมันต้องรวดเร็วนี่เอ้ยสวยสวยใช้ได้เลย นะครับลายสายฟ้าอันนี้เป็นสีน้ำเงินขาวนี่ครับ เอ้ยใช้ได้รถดูสว่างมาก นะครับมิติรถดูแบบดูสว่างอะโทนสีของรถมันดูสว่างดูดูสวยอะนะครับหรือจะเป็นสีแบบอื่นดี Lightning แบบ blue สีน้ำเงินนะครับอันนี้มันจะดูกลืนไปกับตัวรถนิดนึงนะผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าเป็น tier สองอะ โอ้ Lightning แบบ dark blue นะเป็นสีดำกับน้ำเงินนะครับอันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะแต่โทนรถมันจะดูแบบมืดๆทะมึนทะมึนนิดนึงนะอันนี้ ผมว่าอันนี้ก็สวยนะครับ แต่ส่วนตัวผมช่วงนี้ผมชอบแต่งรถสีโทนสว่างอะดินะครับผมว่าสีขาวน้ำเงินเมื่อกี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ สีอื่นก็สวยนะเนี่ยน้ำเงินเขียวก็สวยนะดูสีแป๊ดดีนะแต่ผมว่ามันดู <laughs> ขัดขัดไปนิดนึงนะสีมันดูโดดเกินไปนะครับสีชมพูไหม แต่ละสีนะครับเอ้ยมีน้ำเงินขาวนี้ด้วย น้ำเงินขาวอาร์กติกนะครับแล้วมันต่างอะไรจากอันแรกวะ มันต่างจากนี้ยังไงวะ อ๋อมันสลับกันนะ คือส่วนที่เป็นสีขาวกับสีน้ำเงินมันจะสลับกันใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิด เออใช่นะครับมันจะสลับกันเฮ้ยจริงๆอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับเฮ้ยอันนี้ผมว่าสวยกว่าอีกนะครับ ถ้าเทียบกับอันนี้แล้วผมว่าสีขาวมันดูเยอะไปนิดนึงนะครับมันทำให้ลายแบบมันดูรกเกินไปนะครับแต่ถ้าเราเอาเป็นสี อันเนี้ย Lightning Arctic เนี่ยนะครับสีน้ำเงินกับสีขาวมันจะสลับกันนะครับแล้วก็เอ่อ สีขาวมันจะดูน้อยกว่านะมันจะดูไม่รกเกินนะอันนี้ เออว่าผมใส่ไปนี้ดีกว่านะครับอันนี้ดูสวยสุดละสำหรับผมนะ โอเคเอาเป็นว่าใส่ไปนี้ไปแล้วกันนะครับผมว่าผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งผมลืมเปลี่ยนสีล้อใช่ไหมล้อมันยังเป็นสีแดงอยู่กลับมาที่เมนู paint ก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็นนี่ rim นะครับยังเป็นสีแดงอยู่นะมันยังไม่ค่อยเข้ากับสีรถเท่าไหร่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีให้มันเข้าสีรถ เอ่อเดี๋ยวลองดูเรื่อยๆก่อนนะครับเออจริงๆสีเหลืองก็ใช้ได้นะสีเหลืองนี้จะเป็นสีแบบ อารมณ์แบบล้อทองอะนะครับผมแต่ผมว่ามันยังดูแบบ มันก็สวยนะแต่ เออมันก็สวยแหละนะครับล้อทองแบบนี้ ดูตัดดีนะครับ สีม่วงอะ สีม่วงผมว่ามันดูทึบไปสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็ดูกลืนกับสีรถเกินไปนี่ครับสีดำไปเลยไหม มืดๆไปเลย ใส่สีดำก็ดูดุดีนะ ดูดุดี หรือว่าเราจะเอาเป็นสีขาวดีวะผมว่าสีขาวน่าจะได้นะครับนี่ อ่าเอ้ยสีขาวสวยนะครับ เออดูใช้ได้เลยดูแบบเรียบหรูนะครับล้อสีขาวนะครับเข้ากับตัวลายของรถด้วยนะครับดูใช้ได้ดูใช้ได้นะครับไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้เลยอะสีขาวสวยตอนนี้คือผมกำลังลังเลระหว่างสีขาวกับสีเหลืองอะสีเหลืองมันก็สวยไปอีกแบบนะมันอารมณ์แบบล้อทองอะนะครับ อารมณ์แบบล้อทองอะแล้วสีมันดูตัดดีอะนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าสีขาวสวยกว่า มันดูเรียบดูเข้ากว่า มันดูแบบสวยหรูอะไม่ดูแบบซิ่งเกินไปอะนะครับ อ่า มันดูซิ่งแบบหรูๆอะนึกออกไหม <laughs> นะครับผม ระดับ hypercar อย่างนี้ผมว่าแต่งแบบสีโทนนี้ดีกว่านะ มันจะได้แบบดูไม่ไม่ดูซิ่งเกินไป จะได้ดูแบบมีความหรูมีความอะไรอยู่นะครับ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ล้อผมเอาเป็นสีขาวเนาะ โอเค เราสามารถเปลี่ยนอ่าเบรกคาลิเปอร์ด้วยนะ เปลี่ยนสีเบรกคาลิเปอร์ได้นะครับ แต่ว่าสีที่ปลดล็อกเนี่ยมันมีไม่กี่สีเองดิ ถ้าจะเอาสีอื่นที่มันยังไม่ปลดล็อกต้องจ่ายห้าทองนะ เอ่อ เอาเป็นเบรกสีอะไรดี สีเหลืองไหม สีเหลืองให้มันดูตัดนิดนึง ก็สวยนะ เราไม่ได้เอาล้อสีเหลืองแล้ว เราเอาเป็นคาลิเปอร์สีเหลืองแทนก็ดูโอเคนะ หรือสีขาวเข้ากับล้อไปเลย ก็จะเรียบเกินไปอีกนะครับ อืม หรือเป็นสี grey แบบนี้นะ สีเทาๆ ดูมองไม่เห็นเลยนะครับ เออวางเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ให้มันมีสีแบบมาตัดนิดนึงอ่ะ มันดูแบบมีอะไรแซมๆมาที่ล้อนิดนึงอ่ะ ดูไม่เยอะเกินไปนะครับ ใส่เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ อ่า เราต้องไปกดจ่ายตังค์ตรงไหนวะ เอาหายไปแล้ว นี่ สีเหลืองนะครับ จ่ายไปห้าทอง เรียบร้อยนะครับ สำหรับสีของคาลิเปอร์นะครับ เหลืออะไรอีกสีรถ อ๋อ มีสีกระจกด้วยนะครับ สีกระจกลืมไปเลย สีกระจกเอาเป็น อ่า light window ไหม แบบใสๆแบบนี้เลยนะ เออ ระดับ hypercar ซะอย่างนะครับ มันต้องเห็นคนขับดิวะ โชว์ความรวยนิดนึงนะ ต้องเห็นคนขับหน่อย เออ เอาเป็นกระจกใสดีกว่านะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เหลือตรงไหนอีกนะครับ อ่า body อ่ะ กลับมาเมนู body แล้ว น่าจะหมดแล้ว เมนูสีรถนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ กลับมาที่ เอ่อ เมนู stance นะครับ เอ่อ เมนู stance นี้สามารถโหลดเตี้ยเพิ่มได้เนาะ อ่า โหลดเตี้ยหน้าหลังได้นะ โหลดแต่หน้าอย่างเดียวก็ได้นะ ท้ายโด่งนะครับ หรือโหลดหลังด้วยดี อ่าไปดูเตี้ยหน่อยนะ front camber สามารถแบะล้อได้นะครับ แต่ผมว่ารถสไตล์นี้คงไม่มีใครเขาเอาไปแบะล้อกันไหมนะครับ เอาไปแบะล้อแล้วมันจะดูแปลกๆอ่ะ ผมว่าไม่แบะแล้วกันนะ ผมว่าโหลดแค่หน้าหลังก็พอนะครับ เป็นประมาณนี้นะ โหลดต่ำสุดเลยนะครับ โอเค จ่ายตังค์นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการจัด stance ต่างๆนะครับ โอเคหมดแล้วนะสำหรับของแต่งต่างๆเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะแต่งเร็วแต่งไปแต่งมาก็ไม่เร็วนะมัวแต่ไปเลือกสีอยู่นะครับ โอเค อันว่าของแต่งก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปลองทดสอบวิ่งกันเลยดีกว่านะครับ เราวิ่งในสนามดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับสนามที่ผมจะมาทดสอบแข่งนะครับ ต้องขอบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาผมทดสอบรถในเกม Need for Speed No Limit เนี่ยผมจะพยายามหาด่านที่มันเป็นระดับ medium หรือไม่ก็ hard สำหรับรถนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยผมหาไม่ได้จริงๆนะครับ คือรถมันค่อนข้างแรงอยู่แล้ว แล้วผมก็อัพมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับค่า พี อาร์ มันค่อนข้างสูงนะครับ ไปเล่นด่านไหนมันก็ขึ้น easy หมดเลยนะครับ อย่างด่านนี้เนี่ยด่านน่าจะเป็นด่านท้ายสุดเท่าที่รถคันนี้จะเล่นได้แล้วนะครับ เนี่ยมันก็ยังขึ้น easy นะครับ เพราะว่า พี อาร์ ตอนนี้มันพันกว่าเลยนะครับ มันค่อนข้างสูงนะครับ จะเล่นด่านไหนมันก็ขึ้น easy นะครับ แต่ผมคิดว่าด่านนี้มันค่อนข้างยากนะครับผม คือวิธีการขับอะไรด่านนี้มันค่อนข้างยากอยู่แล้วนะ ถึงขึ้นว่า easy ยังไงมันก็ขับยากอยู่ดีนะสนามนี้ ผมก็เลยเลือกสนามนี้เป็นสนามทดสอบสนามแรกแล้วกันนะครับ โอเค มา เริ่มทดสอบให้ดูเลยนะครับ ไป ใช้เป็น Hennessey Venom เอฟ ไฟว์ ของเรานะครับ แข่งกับ Koenigsegg ซี ซี เอ็กซ์ นะครับ โอ้ค่า พี อาร์ เราเยอะกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคมาครับ ไป สนามนี้ผมบอกเลยว่าถึงจะขึ้นว่า easy มันก็ยังยากอยู่ดีนะ เพราะว่ารถมันเยอะมาก ต้องพยายามแซงให้ได้ตั้งแต่โค้งนี้โอเค โค้งนี้จะแซงง่ายหน่อย ไปครับ โอเคครับ แต่ถ้าเราพลาดเราอาจจะไม่ได้แซงอีกเลยนะครับสนามนี้ <laughs> บอกผมบอกเลยครับ รถสวนเยอะมาก โอ้ยโอ้โหตัวแซงชิบหายแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห โดนแซง โดนแซง ผมบอกเลยว่าสนามนี้เนี่ย คือรถไม่จำเป็นต้องแรงฮะ ขอแค่ขับเก่งก็พอ แต่ประเด็นคือผมขับไม่ค่อยเก่งนะครับ ดูดิ เนี่ยรถสวนเยอะมาก อ๋อ เนี่ยรถมันชอบมาอยู่ตรงโค้งพอดี สนามนี้ผมอาจจะแพ้ว่ะ ถึงมันจะขึ้น easy ก็ตามนะครับ รถเราแรงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าคนขับนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับ ถึงมันจะขึ้น easy ผมก็ไม่รอดครับผม เรียบร้อยนะครับ สนามนี้ผมก็แพ้ไป เรียบร้อยนะครับ โอเค ไม่รอดครับผมสนามนี้ แต่รถมันแรงอยู่นะครับ แต่ว่าต้องขับเก่งนิดนึงสนามนี้นะครับ เออ คือสนามมันก็ประเมินจากความแรงของรถนะครับ มันเลยขึ้นว่า easy แต่คือคนขับมึงต้องเก่งด้วยนะครับ มันถึงจะผ่านนะครับ อันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ขับเก่งอะไรขนาดนั้นนะ สนามนี้ค่อนข้างยากนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ <laughs> โอเค สนามแรกเราแพ้เลย เราไปเปลี่ยนสนามกันบ้าง อีกสนามหนึ่งที่ผมอยากจะลองให้ดูนะครับ เป็นสนาม อ่า สนามนี้นะครับ คือสนามนี้เนี่ยมันจะมีทางตรงค่อนข้างยาวนะครับ สามารถ test ความเร็วสูงๆได้อยู่ แต่จริงๆมันก็ยาวไม่พอนะ ยังไม่เห็น top speed ที่แท้จริงเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็พอเห็นว่ามันจะเร่งได้ประมาณไหนนะครับ คันนี้ โอเค เดี๋ยวลองสนามนี้ดูนะครับ น่าจะเห็นความเร็วระดับ ห้าร้อย กว่าได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่ top speed นะ สนามมันยาวก็จริงแต่ยาวไม่พอนะครับ โอเค ไปครับ โอเค โอเค ออกแบบ perfect ครับผม โอเค ในตัดสักทีหนึ่งปื๊ดปื๊ดไปครับผม ไปครับผม โอเค โอเคปื๊ดอ่ารีบเก็บในตัดนิดนึงนะครับ เก็บในตัดนิดนึง อ่า โอเค อันนี้ผมจะไม่ใช้ในตัดแล้วนะครับ ผมจะเปิด Easy Drive นะ ให้มันขับเองนะครับ เพื่อให้มันขับแบบตรงๆนะ ให้มันหลบรถเอง auto ผมจะกดในตัดตรงนี้นะครับ จะได้เห็นความเร็วสูงสุด เพราะว่าตรงนี้เป็นทางตรงนะครับอืดไปครับปืดโอ้โหห้าร้อยหกสิบกว่าเนี่ยเมื่อกี้นะครับผม แต่สนามหมดก่อนนะครับ คือจริงๆผมเคยมาเล่นก่อนหน้านี้แล้ว มากสุดเท่าที่ผมจะทำได้นะ คือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เท่าที่ผมจะทำได้ในสนามนี้นะ แต่จริงๆถ้าสนามมันยาวกว่านี้เนี่ย ผมเดาว่าน่าจะได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบ หรือ ห้าร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ ถ้าในตัดไม่หมดก่อนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ แต่มันไม่มีสนามให้ขับจริงๆว่ะ ไม่มีสนามยาวๆแบบนั้นให้ลองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยาวที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้แล้วนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ test ทดสอบรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวลองอีกสักสนามดีไหม เอาสนามไหนดีอะนะครับเออลองเป็นสนามนี้แล้วกัน เป็นสนามจับเวลาธรรมดาธรรมดานะครับ โอเค มา แถมให้อีกสนามหนึ่งนะครับ โอเค มาครับ โอ้โห สวยว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ย ลืมปิด Easy Drive โทษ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 โอเค มาขับเองอืด มารีบไป โอ้ย ตำรวจไม่ชน ไม่ชน อีกด่านหนึ่งแหกด่านสบายๆคันนี้ โอ้โห อืด โอเค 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 ไปครับ ไปครับ อืดชนไหม ไม่ชน โอเค โอ้โห แป๊บเดียวจบ สนามนี้ค่อนข้างสั้นนะครับ โอเค ผ่านสบายๆเนี่ย ก็คือถ้าสนามมันไม่ยากเกินไป ไม่มีรถสวนเกินไปอะผมว่าผมพอจะขับผ่านได้อยู่นะครับ เออ แต่รถมันแรงอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วง ขอแค่ฝีมือเก่งพอนะ ขับผ่านสบายๆนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค หมดแล้ว หมดแล้วสำหรับการขับทดสอบรถคันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเอ่อ Hennessey Venom F ไฟว์ นะครับ ผมบอกเลยว่าแต่งเสร็จแล้วเนี่ย ถึงมันจะไม่มีของแต่งเยอะอะไรมากมายเหมือนคันอื่นเนี่ย แต่ผมว่าแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรมันก็สวยแล้วนะครับ เพราะว่าดีไซน์คันนี้มันดีไซน์ออกมาได้สวยอยู่แล้วนะครับ คือของแต่งนี่ไม่จำเป็นเลยนะครับ แต่งแค่สีแต่งแค่ลายก็สวยแล้วนะครับคันนี้ ก็ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็มีคันนี้ก็แนะนำลองไปแต่งสีแต่งลายอะไรมาดูนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ คือถึงมันจะไม่มีของแต่งแต่งแค่สีก็สวยแล้วนะครับ เออ นะครับ โอเค ความแรงก็ใช้ได้ด้วยนะ ความแรงไม่ใช่ใช้ได้ดิ ความแรงคือโคตรแรงเลยแหละนะครับ ถ้าฝีมือดีอยู่แล้วเนี่ยครับ ยังไงก็ชนะนะครับ ด่านทั่วไปนะครับ โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีก แต่งรถอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า